โอ้
บอกก็จะกระถอยมันดึงมาได้บ่
นางน้อยตัวนี้
รถต้นกันขึ้นนะ
ได้กันหลายปานใดล่ะครับนางน้อยนี่ 4,500เนาะ โอ้พี่น้อง วัวไทย สูงก็สิประมาณ50เซนนี่แหละพี่น้อง
โอ้ท้องอยู่แล้วพ่อ ท้องอยู่
ท้องอยู่แต่ว่าจักมันบ่มัน
เฮาปรับลงมัด
มีท้อง
ใส่รถ
เพิ่นเขียนให้จักบาทเนี่ย
เออ
โอ้ยมันจะว่าถีบปานมงคลได้บ่
4,500ครับพี่น้อง ของถือ
เออเอาไว้นั่นที่จูงขึ้น
เอ้าเพิ่นสิเอาไปใส่คือได้
ใส่รถดีๆคันงาม
โอ้ไอ้
นี่จังซี่บ่
มาแต่ทางไหนล่ะพ่อได้ของถือไปมื้อนี้
หนองทุ่มครับ
โอ้หนองทุ่มสว่างนี่
ครับ
โอ้ใกล้ๆนี่เจ้าของพื้นที่ตัวนี้ก็ได้ ผมว่าให้เอาใส่ซี่ประตูมันจังสิมั่นใจ นั่งรูปหัวมันไปเล่นไปน้ำทาง อ่ะได้แล้วครับของถือที่สุดในตลาดมื้อนี้ 4,500เอาสวัสดีครับพะยง
สวัสดีครับ
ได้ยังมานะครับมื้อนี้
นี่ดิ
แม่สาวแม่นางมื้อนี้
แม่นแม่น
ทับสมไปแม่นี่
เพิ่นว่าเพิ่นสมล่ะได้สิเข้าเดือนนั่นล่ะคือ
เจ้าของเก่าบ่
เจ้าของเพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นเลยให้เอามาขาย
ไปแม่สาวผสมแล้วสมยังครับ
เพิ่น
สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดแล้วพังบ่ได้ถามเอาไปน้ำเพิ่น
ก็ไปรุ่นเราเนาะ
แม่น
ตรวจบ่ทันได้ คุยกันท้องว่างครับพี่น้อง สูงอยู่145แม่นี่ประมาณ
ว่า
สีเม็ดข้าวเปลือกเครื่องอม ประกันแข้งขาเนาะ
แม่นแม่น
สายงัวเลี้ยงครับโครงสร้างดีอยู่ สูงใหญ่สูงยาวเปิดเท่าไหร่แม่สาว35เนาะ
แม่นต่อรองได้
ยังต่อรองได้อีกอยู่
ตัวน้อยก็แม่น
ครับนี่พี่น้อง
แม่น้อยนั่น14,500
แม่พันธุ์แม่บอกครับ
ของผมนี่ดอกเท่าไหร่ล่ะ
นี่งัวไทยครับพี่น้องตัวนี้สูงประมาณ120เปิดเท่าไหร่นางหน่อย
14,500
14,500ครับพี่น้องผู้งบบ่หลายมาจัดตัวนี้ อ่ะงัวไทยครับแล้วก็มีอีกบ่
อันตัวหนึง
ทั้งบุญบ่
แม่น
ผู้น้อยแม่นบ่ผู้น้อย
ผู้น้อยของเพิ่น
โอ้บ่แม่นหลายปานใดล่ะเพิ่นห้องผู้น้อย
เอาตัวน้อยมา
ได้เดียวตัวเดียวนั่น
เอามาครับสีแก่เสียบ
เอานางน้อยแดงๆนี่อีกตัวหนึงครับพี่น้องตัวนี้ สูงประมาณ125
ตัวนี้15,500
15,500เนาะ
แม่น
เออพี่น้อง แดงดีครับโครงสร้างใช้ได้ตัวนี้ก็ได้ผู้งบบ่หลายมาจัดนางน้อยอีกตัวหนึงครับ ออกบามันจักหน่อย เครื่องอม
ครับครับ
เบิร์ดระบอกเขายง
เบิดละเบิดละ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทรฮะ
นี่นี่อีนี่อีนี่
เอา
อีนี่ก็แม่นนี่
แม่อยากลูกหรือแม่สาวตัวนี้
แม่สาวแม่สาวมันเป็นสาวใหญ่หน่อยจังหน่อย
สาวใหญ่ทับสมไปแม่นี่ เครื่องอม
มันก็ว่าทับแล้วล่ะ
ทั
สิได้เดือนแล้วล่ะ
บตัวหรือทับหยังตัวนี้
ทับตัวครับ
ทับตัว ประมาณเดือนหนึ่ง ตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่ครับ
37 500 ตัวเอิ้น
สูง พูนเงาหางพี่น้อง <coughs> สูง145ขึ้น
แม่
แม่ สาวเนาะ
ครับครับ
ท้องตรวจบ่ทันได้ก็ไปรุ่นเอาคือกัน เท่าใดก็แม่ใหญ่
37ครับเปิดไว้
37อ่ะต่อได้อยู่
ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
088
088
44
44
736
736
44ครับ
หอยงเนาะสว่างแดนดินอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ
แม่ ครับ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 
ลูกผสม ออกประมาณหลายเติบครับตัวนี้พี่น้องนี่เบิ้งบือเบิ้งลึงครับ บือลึงชัดเจนแต่ว่าเรื่องท้องเรื่องมัน ยังต้องรุ่นครับพี่น้องตัวนี้ คุยกันราคาทองว่างเด้อพี่น้อง แม่นางใหญ่ครับแม่สาวใหญ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม อ่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ตลาดโคกกระบือ บ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บ้านโคกเจริญตำบลบ้านถ่อนเด้อพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม สองมือครับเปิดทำการวันอังคารและก็วันเสาร์ครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับพี่น้องวันอังคารที่27ครับ มิถุนายน2566ครับผม หัวควายกับเขาหลายครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับ แล้วก็ ฝาก นอกจาก YouTube แล้วก็ฝากเพจ Facebook เด้อพี่น้องสบายใจฟาร์มครับ เข้าไปติดตามให้เนี่ยเอา พาพี่น้องไปลุยครับผมว่าได้หลายแดงครึ่งๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ไปครับพี่น้อง ครับผมจัดหยังมาในห้อยมื้อนี้
แม่ม่านครับนี่ผสมได้2 เดือน
แม่ม่านท้อง2 เดือน <coughs> สมหยังครับในท้อง
สมโตครับสมโต
สมตัว ถ้าจะตรวจก็ตรวจได้แล้วเนาะ2 เดือนนี่
ว่าสิไปตรวจดูครับ
ครับ
มันบ่เขาบ่ทันได้อยากตรวจดอก อยากประกันม่านนะเขาเจ้าน่ะว่ายังไง
ครับ
ถ้า2-3 เดือนจะไปสู้ไปเด็ดขาด
เงาหางใหญ่ครับกลมบุรุษแม่นี่
เปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูง
มันก็สิบ่อยากอันนั้น
สูง
จะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ด
140 กว่า
40 บวกอยู่ดอกครับคิดว่า
ครับ
ลงหยิบ
ครับผม
สายเหนื่อยแน่นอน
ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บแม่ม่านนี่ก่อน ลูกที่ไหนห้อยคิดว่าตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ เปิดเท่าไรห้อยมัน2 เดือน
46โอ้ย36
36
500ครับผม
36 500ต่อได้อยู่เนาะ
ตัวอะไรครับตัวร่องไหน
เรื่องท้องเรื่องหยังก็จังมาคุยกับห้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง ถ้า อุลตราซาวด์บางหมอเพิ่นก็ ตรวจให้อยู่ครับอุลตราซาวด์
สัญญาณผมรุดนะคือเพิ่นเว้านั่นล่ะครับ
ครับ ครับ
นี่แม่นึงครับนี่
แต่ว่าคันหมอบ่เก่งก็มีโอกาสหลุดครับหมอใหม่ หมอจก แล้วก็
สาวน้อยครับนี่ท่านได้ผสมนี่
แม่สาว
เป็นแล้วครับเส้นนึงแล้วเมียงยังติดหางอยู่นะครับ
พร้อมผสมเนาะตัวนี้เนาะ
พร้อมผสมครับเมียงยังติดหางอยู่นะครับ
สูง 140บวกคือกันแม่นี่ก็ได้เครื่องดำ นี่ ใหญ่หนาครับแม่นี่เนื้อตัว เกี้ยงเก่า หลังเปียเลียดแม่นี่ บอนสมเนาะตัวนี้เนาะ
บนได้สมครับบนได้สม
เปิดเท่าไหร่ครับแม่สาว
35,500ครับผม
35,500เอาก็ไปเห็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
นี่แห้งเสียเยอะนี่เจ้าสามนี่จูงผ้ากว่า35,000มาเลยจะมาจูงพางว่างามนะ
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรไว้นะห้อย
ครับศูนย์เดี๋ยวท่อง
ฮะ
มาเอาเบอร์โทรนะ เอาเบอร์นี่เอาไปเด้อ
098จ้ะ
บ่
ฮะ
อย่ามาถ่ายเอาหลายบ่จากลงปานใด
ลูกสาวไปโทรศัพท์เพียงนั่น
ศูนย์ยังเกาะ
098 098 719
098 719
2845
2845 ห้อยเล่เนาะทั้งดอนเขืองสว่าง
ห้อยเล่จ้ะห้อยเล่จ้ะดอนเกลืองสว่าง
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม จัดแม่ม่านกับแม่สาวอ่ะมาฝากพี่ฝากน้องครับผมมักตัวใดก็มาคุยเอาพี่น้อง โอ้ยว่ามันแดดออกผัดขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งให้แน่หัวหน้านี่
ครับผมเป็นคือฟ้าคือฝนสิตก ฟ้าขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ฟังหันนั่งแดดดีๆอยู่
โอมแม่ลูก
อ่ะแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับแม่น
วัวไทยครับพี่น้องลูกตัวเมีย นี่ลูก น้อยๆนี่ ได้จักเดือนเนาะห้อยนี่ท่านพ่อเดือนไปนี่
ประมาณนี้แหละเราเลาะเดือน
ครับ
10 วันในห้อง
เบิดบืนกับบ่อาจจะเดือนหรือบ่ถึงเดือนเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับแม่จำปาลูก แดง แม่นบ่จำปาบ่แบบนี้
ครับ แม่นครับจำปา
ลูกที่ใดเป็นเนาะห้อยเนาะ
แต่ที่บ่ลูกสองหรือสาม
บ่สองกับสามนี่แหละเนาะ
ครับประมาณนี้
ครับ สูงประมาณ130ลูกตัวเมีย เขาเปิดเท่าไหร่ห้อยเปิดไว้
เปิดไว้25ครับต่อรองได้
25ยังต่อได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเบิ่งหางเพิ่นหางยาวดีอยู่พี่น้องเครื่องดำ
งามจับ
ครับ
ส่งลูกดี
มีคุ้มเดียวบ่ห้อย
มีโคมเดียวครับ
เปิดเช้าเท่าไหร่ก็ล่ะ
25ครับ
25ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์นี้ครับผม
092
092
318
318
2213
2213ห้อยสำเร็จเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม ห้อยสำเร็จวานอนนิวาสพี่น้องได้แม่ลูกลูกตัวแม่มามื้อนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องครับผมมากับมาต่อรองเอาครับ นี่เอาฝากไว้ครับผม
เอ้งุ่นบาท
โอ้ยแดงจึงเครื่องลูกอย่างน้อยพี่น้องนี่เนาะลูกตัวแม่ ผมนี่
ได้กำไรเด้อ
ของเจ้าบ่ละ
ผมครับ
ห้อยเน็ต
ลูกบักอเมริกัน779
ลูก อเมริกัน779ใบหลอดใบเกิดเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะ
เกิดเพิ่นครับ
ครับนี่พี่น้อง ได้จักเดือนละตัวนี้
ว่าแทนที่มันสิเหลื่อมขึ้นนะ
กำหนดคลอดวันที่
ซ่ามันซ่า
21
มันค่อยพัฒนา
เดือนใดวะ
บ่เคยกิน
เดือน12
ใหม่ๆบ่
มันก็สิได้ 5-6 เดือนแล้วครับ
12 ครับเดือนนี้ก็เดือน6ก็ประมาณ6เดือน นี่พี่น้อง โอ้ลูกใบลูกหลอดลูกเจ้าอเมริกา779ครับพี่น้องแดงดีกล้ามเนื้อมาเต็มครับสี สุดยอดครับ แข้งขาเด้อพี่น้อง
หนาตึ๊บ
ครับ ขาใหญ่ดูกใหญ่เครื่องดำ ท้ายเต็ม โอ้ให้เบิ่งงัวงามคักๆกันนะพี่น้อง
ลูกสูง125ครับแม่147
วัดแล้ว แม่สูง
เพราะว่าไก่
147ลูกสูง
125
125 6 เดือนครับสูง125เป็นลูกที่ใดเพิ่นห้อย
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
แม่เครื่องแดงเด้อ
แม่เครื่องอมบ่ เขาเพิ่นก็สิเป็นทรงนี่ล่ะพี่น้อง สูง147ครับพี่น้องเกือบ150เบิ่งหางแม่เพิ่น โอ้ยเกือบตกดินพี่น้องหางลามดี ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะทั้งแม่เพิ่นค่าทุกค่าถอนซี่โครงหมดลูก เปิดเท่าไดล่ะคม
เปิดเป็น53,500ครับ
53,500ต่อได้อยู่
ต่อได้ครับต่อได้
ครับผมอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
061
061
051
051
0907ครับ
0907ออยเน็ต
ห้อยเน็ตบริชภูมิครับ
วาริชภูมิ อ๋อสุดยอดครับผู้ใดมัก ลูกงามๆครับไปผสมเอาอีกตัวไหมผลงานส่งลูกเห็นแล้วครับแม่นี่ สุดยอดครับพี่น้อง
เบิ่งทางโทรศัพท์ก็ได้
ครับ มีหยังก็สอบถามเพิ่มเติมกับห้อยเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ทรงลูกไหมแม่นี่ หอยใหญ่ ได้ยังมาครับหอยใหญ่
ได้
แม่
แม่
ม่านบ่หรือแม่
ม่านครับม่าน2 เดือน
ม่าน
2 เดือนแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดครับ
2 เดือนสมหยังครับมา
จักเพิ่นสมหยังแต่บ้านเพิ่นก็ว่าสมมาแล้วแต่ว่าผมก็บ่ฮู้กันว่า
ครับ
บ้านนี่แหละ ผมก็ซื้อเพิ่นนะ
ครับ น่าจะสมโต
น่าจะสมตัวบ้านแล้วก็จัก
ตีกันสมโต เครื่องดำบักใหญ่ สูงก็สิประมาณ
104อยู่ดอก
ครับ140บวกลบประมาณนี้แหละพี่น้อง
เกิดจังได
ลูกที่สองบ่
น่าจะเป็นลูกที่สอง
ครับ
แยกลูกมาว่าแต่
ครับ เปิดเท่าไรห้อย
เปิดไป31ครับ
31
ครับ 30,000
ตอนนี้เขาประกันพวกแข้งขาให้เนาะ
ได้ครับ
แต่ว่าท้องนี่
ท้องนี่
ยังบ่ทันประกัน
บ่ทันประกันมันอยู่วาง2
ครับ
เดือนเนี่ยเพิ่นว่า
ครับไปรุ่นเอาเพราะว่าบ่ทันตรวจ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งมันก็สีเหลื่อมๆคือๆอยู่เลย
ครับ
ผิวหนังเพิ่นก็ได้ ผสมแล้วน่าจะเป็นสีเครื่องดำ
นี่เบิ่งหางครับพี่น้องหางยาวดีอยู่พี่น้อง
หางใหญ่หางยาวนี่
เปิดอยู่31
31
ต่อรองได้เบอร์โทรนะครับผม
090
090
340
340
7721ครับ
7721
ใหญ่สว่าง
หอใหญ่สว่างแดนดินเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับ ฝากแม่ม่านครับ2 เดือนอ่ะเปิดอยู่31พี่น้อง มาต่อเอาครับผม
กินใหญ่
ครับ โอ้ได้กันเท่าใดละห้อย
50,000ครับ
สองตัว
สองตัว50,000
โอ้ตัวละ25
ครับ
ผู้ หนุ่มครับหนุ่มน้อยยังบ่ทันใหญ่ สูงประมาณ130กว่า
ตัวละเศร้าครับ
แพ็คคู่25,000
50,000ครับซื้อเพิ่นอยู่นี่
เฮาเอาไปอันไปเฮ็ดหยังเนาะห้อยนี่ตัวนี้
ก็ไปขายต่อแล้วครับ
โอ้ไปปล่อยต่อเนาะ ห้อยมาแต่ไสเนาะครับเนาะก็บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
ตอนหนองหานครับ
โอ้อุดร
ครับ
นี่พี่น้อง
มาซื้อสองนัดแล้ว
สี ครับ
สองสามนัดแล้ว
สีใส่ได้อยู่พี่น้อง
มื้อนี้ได้สี่ตัว
หัวก็สิวางปีกว่านี่แหละ
ปีกว่าแล้วครับแต่มันน้ำดี
ครับ ครับ สีใช้ได้
น้ำดี
สูงอยู่
เขาดี
137 38ครับ
30บวก
ถ้าเปิดไหมเขาสิเปิดเท่าใดห้อย
ก็มีกำไรขาย
ก็ คุยกันเบิ่งเนาะถ้ามักนำ
ไปจัก 3,000 4,000 ก็ขาย
ครับ เปิดแพ็คคู่หรือสิเปิดแยก
แพ็คคู่แยกก็ได้ครับ
ก็ได้
ได้
ก็คุยกันเบิ่งเนาะ
ได้ครับ
มีเบอร์โทรป่ะครับฝากไว้นะ
นี่ครับ
ฝากนะครับ
087
087
222
222
8315
8315 <coughs> ห้อยหยังคือครับสิเฮา
หนองหานเด้อห้อยอึ้งหนองหาน
ห้อยอึ่งหนองหานเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม
นี่ยังก็โทรหาเลย
ครับผมเอาผู้ใดมักงัวผูก็มาคุยกันเบิ่งครับต้นทุนเพิ่นซาวหาครับพี่น้องให้กำไรเพิ่นเท่าใดก็มาคุยกันเบิ่งครับผม เอาเบิ่งงัวไทยครับทีนี้พี่น้อง งัวไทยลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกดูดนมนี่พี่น้อง แม่นี่สูงอยู่ประมาณ120ลูกตัวผู้ เปิดเท่าไหร่ละ
เปิดไว้13,500ครับ
แม่ลูกนี่บ่
ครับผมแม่ลูก
13,500
ครับผม
<coughs> ต่อได้อยู่บ่นี่
ต่อรองได้ครับผม
เอ้ายังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง
ถ้าไก่คิดค่ารถด้วยครับผม
ก็
ต่อรอง
จังมาคุยกันเนาะใกล้ไกลครับ
ครับผม ครับ
เปิดตอนนี้เปิดอยู่
13,500ครับ
13,500เป็นราคาอยู่สนามเลยพี่น้องแต่ทั้งไกลทั้งไกลก็คุยกันไหมเอาเบอร์โทรละ
064
064
939
939
4713ครับผม
ห้อยขวัญเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ตัวนี้อีกนะ
แม่แยกลูกบ่นี่
แม่ครับผมท้องเหรอคิดว่า
แม่แยกลูกแม่มัน
แม่ครับประมาณ
สูงกับประมาณ120คือกัน ถ้ามีลูกสิประมาณตัวที่3ครับตัวนี้ คิดว่าจักเดือนท้อง
บ่แน่ใจครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าอยู่
เจ้าของเพิ่นว่ามันเปิดเท่าไหร่
ครับ เปิดไว้13,500คือกันครับ
เปิดซ้ำกันเนาะเพราะว่าตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ
ครับผม ครับ
เบอร์โทรถามหรอบ่ฮะ
ถามแล้วครับผม
เอาแล้วเนาะ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องไปครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ฝากห้อยขวัญไว้ครับงัวไทยครับ จัดราคาเบาๆมา เอาห้อยเซียนเพิ่นจัดหยังมาพี่น้อง
ท้องว่างพ่อนี่แม่นั่งครับ
แม่นางบ่นี่
ครับแม่นั่งพ่อ
ทับสมไป
นั่งครับตัวนี้
บ่ทับมันสม ขึ้นและไปล่ะ
ขึ้นอยู่ครับ เบิ่งแผ่นหลังมัน
สูงเท่าไหร่ได้วัดเพิ่นบ่
บ่ได้วัดได้พ่อ
ประมาณ144 145บวกลบ เครื่องดำบักใหญ่
งามครับ
หางเกือบตกดินพี่น้องตัวนี้ก็ได้ บ่ทันทับมันสม ตอนนี้เขาประกันแข้งขาซะก่อน
แข้งขาดีครับ
แข้งขาดูกสวง
ครับบ่มีตำหนิครับ
ครับประกันตำหนิให้ทุกอย่าง โบดเข้มเข้ม เบิ่งแผ่นหลังพี่น้อง
แผ่นหลัง
แม่พันธุ์แม่บอก
พันแม่บอก
น่าจะขึ้นแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของนี่ สมบ่ทันหรือจังใดผู้นี่หรือเอา
ผู้เฒ่าไหมครับ
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
เพิ่นบ่ค่อยมีเวลา
ครับซ้อมงัวบ่เป็น เปิดอยู่เท่าใด
เปิดอยู่45,000
45,000
ต่อรองได้
เอางัวงาม
งาม
ต่อรองได้
งาม
มีตัวเดียวเวลามื้อนี้
ครับมีตัวเดียวครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
099
099
468
468
9132
9132สวิเชียรฟาร์ม
ครับผมโทรมาถามได้ครับต่อรองกันได้ครับ
ครับ แล้วก็ถ้าอยากซื้อจะขายงัวก็โทรมาเบอร์นี้
ครับ ครับ
ครับผม
ครับเขตสว่างเฮานี่แหละครับ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมอ่ะ เบิ่ง แม่แยกลูกบ่ห้อยตัวนี้
ครับแยกลูกครับ
แม่แยกลูกไอ้ทั้งข้างเพิ่นเป็นหยังล่ะครับนั่น
ผ่าตัด
เป็นแผลเป็นบ่หรือผ่าตัด
ผ่าตัด
เป็นหยังคือได้ผ่า
เอาลูกออก
โอ้คลอดยาก
ครับคลอดยาก
ลูกตัวใหญ่ ตัวนี้ตอนนี้ทับสมไปครับตอนนี้
บ่ทันสมครับ
ท้องว่าง
ท้องว่าง
นี่พี่น้องถ้ามีลูกอีกสิประมาณตัวที่สามบ่
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ สูง140กว่าครับ ใหญ่ครับหนังหนา เปิดเท่าไรห้อย
เปิดไป35ครับ
โอ้35ครับพี่น้อง ต่อได้ปะครับ
ต่อได้ครับต่อรองได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
081
081
873
873
9806
ห้อยเขียวนะครับเนาะสว่างแดนดิน เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมแยกลูกครับพี่น้อง เครื่องดำ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เอาเบิ้งห้อยเบี้ยนเพิ่นจัดหยังมามื้อนี้ แม่นางบ่ล่ะ แม่นางน้อย แม่นางแม่สาวครับ เครื่องดำ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ130กว่าครับพี่น้องประมาณ135เปิดเท่าไรล่ะแม่นางหน่อยเฮา
เปิดได้25ครับ
25
ครับ
ต่อได้บ่
ได้ครับแต่ว่าบ่ได้หลาย
ได้จักหน่อย
ครับ
ก็มาคุยกันเบิ่งเนาะ
ครับ
มีจักตัวล่ะมื้อนี้
เอามาตัวเดียวครับ
ตัวเดียว แม่นางโบดครบเครื่องครับแม่นี่25มาต่อรองเอาครับพี่น้อง
เด่นคือต่ำตัวเด่น แผงคือสูงแต่
อ่ะเบอร์โทรนั่นล่ะ
082ครับ
082
22
22
932
932
78ครับ
78เนาะห้อยเบ้นเจริญศิลป์เอาฝากพี่ฝากน้องครับผมเอาพอแผงสิมาคุยเอาอยู่นี่ของห้อยเบ้นนี่พี่น้องท่านพิทักษ์เจ้าของตลาดเจ้าของสนามเพิ่นก็ฝากบอกพี่น้องนายห้อยเด้อครับผมว่า <coughs> จะเฝ้าเมื่อแต่เช้าหลายพี่น้องเพราะว่าตอนนี้โมงหนึ่งครับเพิ่ง7 นาฬิกานายห้อยก็บางส่วนก็เริ่มทยอยกลับแล้วพี่น้องมีไทบ้านที่เดินทางมาจากทางไกลครับ มาฮอดสายๆจักหน่อยประมาณโมงกว่าจังสิโมงครึ่ง2 โมงสิปรากฏว่ามาฮอดแล้วนายห้อยก็ทยอยกลับเบิดแล้วก็บ่มีงัวมีหยังได้เบิ่งได้งัวไปเลี้ยงก็เพิ่นก็เลยฝากบอกพี่น้องนายห้อยไว้ว่าอยู่สีสายๆจักหน่อยครับพี่น้องจัก2 โมง 3 โมงก็ฝากบอกนายห้อยเด้อครับเด้ออันนี้เป็นท่านพิทักษ์เพิ่นฝากบอกมาครับอันนี้พี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ